สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาถ่ายน้ำนะคะบ่อที่4นะคะบ่อที่4นี้ก็คือเราเลี้ยงปลานิลกับปลาหมอไว้นะคะ ตอนนี้ก็ ปลาหมอก็ตัวใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไซส์นะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ บางตัวก็ใหญ่มากนะคะ บางตัวก็ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ ก็ประมาณสัก6 นิ้วได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ3 เดือนนะคะ 3 เดือนน้อยๆนะคะ บางตัวก็ยังไม่ถึงนะคะ ในนี้ก็เราก็จะเลี้ยงปลานิลรวมมาด้วยนะคะ ปลานิลก็ เราใส่มาที่หลังนะคะ ปลานิลก็จะห่างกันอยู่ประมาณ1 เดือนนะคะ ประมาณปลานิล2 เดือน นี่นะคะ แต่เราจะเห็นนะคะว่ามีปลาดุกที่หลุดมา1 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะตักแยกออกนะคะ ไว้ไปใส่บ่อนะคะ อันนี้ขนาดไซส์เขาก็ ใหญ่ แต่ยังไม่เต็มที่นะคะ ก็ปลา3 เดือนก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะคะเลี้ยงในบ่อที่ใหญ่ ถือว่าโตเร็วนะคะ3 เดือนได้ขนาดนี้ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักปลาดุกออกนะคะ แยก ปลาดุกมันตัวใหญ่ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกออก ใส่กระมังแยกไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปล่อยบ่อค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำเพื่อไล่เศษ อาหารเศษขี้ปลาที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเปิดน้ำนะคะ ไล่เศษ ขี้อาหารและขี้ปลาออกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะคะ เสร็จนี้เดี๋ยวเราก็จะไล่เติมน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ มาให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะก็น้ำก็จะได้ระดับของเขาแล้วนะคะ ก็เติมอีกสัก นิดนึงนะคะ ก็ มันจะมีขอบของเขาอยู่นะคะ คือขอบเดิมเขานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเติมประมาณ คืบหนึ่งนะคะ ประมาณเกือบคืบนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ประมาณครึ่งคืบ อีกเติมอีกประมาณครึ่งคืบนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ จะเอามาเติมใหม่อีกนะคะ เติมทั้งหมดประมาณ2วันนะคะ ถึงจะ ครบนะคะ เพราะเราจะเติมทีเดียวไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเติมน้ำวันที่2นะคะ ก็คือครบจำนวนของวันค่ะ แล้วเราก็จะมาอัปเดตคลิปวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ